สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fern for Fun ช่องที่ทำให้ทุกคนสนุกกับการทำคลิป วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปแบบนี้ค่ะ เป็นคลิปเงาแบบนี้จ้ะเชื่อว่าน้องๆหลาย ๆ คนกำลังรออยู่นะคะสำหรับการตัดคลิปในวันนี้ไม่ยากค่ะ แต่น้องๆจะต้องฟังจังหวะเพลงให้ถูกต้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดเพลงแล้วตบมือตามจังหวะเพลงกันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ จังหวะมันก็เป็นตึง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 แบบนี้นะคะ ก็จะตึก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 ไปเรื่อยๆ แบบนี้น้องๆก็ลองฟังแล้วก็ตบมือตามจังหวะเพลงหรือเคาะโต๊ะตามจังหวะเพลงก็ได้นะคะ เพราะว่าในการตัดคลิปนะคะ ถ้าจะตัดให้สวยเนี่ย เราจะต้องทำสัญลักษณ์ในเพลงนะคะ ให้ตรงกับจังหวะเพลงค่ะ โอเคค่ะ แอปพลิเคชันที่เราใช้ทำคลิปในวันนี้ก็คือ capcut ค่ะ ส่วนแอปที่เราทำเงานะคะ ก็คือแอป ibisPaint ค่ะ และพี่จะพาน้องๆนะคะ ไปหาสติกเกอร์ตัวการ์ตูนต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นการตัดรูปภาพของเรานะคะ ในแอป PicsArt จ้า อาจจะใช้แอปหลายตัวหน่อยนะคะ แต่ว่าพี่เนี่ยส่วนตัวแล้วเวลาพี่ดาวน์โหลดแอปมานะคะ พอพี่ใช้งานเสร็จพี่ก็จะลบทิ้งค่ะ และเวลาจะใช้งานใหม่ก็จะดาวน์โหลดมาใหม่จ้าจะทำให้เมมในเครื่องไม่เต็มนะคะ โอเคค่ะ ไปดูวิธีการทำคลิปกันเลยจ้า ไปเลยค่ะ
ในวันนี้นะคะเราก็จะใช้รูปภาพในการทำคลิปทั้งหมด 9 รูปค่ะ น้องๆจะใช้เป็นรูปตัวเองหรือว่ารูปตัวการ์ตูนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพี่พาไปหาใน PicsArt จ้า ขั้นตอนแรกเราก็จะนำรูปภาพเหล่านี้นะคะ ไปเอาพื้นหลังออกกันในแอป PicsArt ค่ะ เข้ามาในแอป PicsArt เลยจ้า เข้ามาในแอป PicsArt แล้วกดบวกค่ะ น้องๆ สามารถเลือกรูปภาพของตัวเองที่ตรงนี้เลยนะคะ หรือจะกดดูรูปภาพทั้งหมดก็ได้ค่ะ แล้วเข้าไปเอาในอัลบั้มของตัวเองจ้า เมื่อกดรูปภาพตัวเองขึ้นมาแล้วนะคะ กดที่เครื่องมือค่ะ แล้วเลือกตัดรูปฟรี แล้วเลือกคำว่าบุคคลค่ะ ระบบจะตัดพื้นหลังออกให้เรานะคะ เหลือแต่ตัวบุคคล เหลือแต่ตัวคนแบบนี้จ้ะ เราสามารถกดดูตัวอย่างได้ที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่พอใจนะคะ ให้น้องๆกดกลับมาค่ะ แล้วใช้พู่กันระบายเพิ่มเติมในส่วนที่เราต้องการค่ะ ถ้าระบายเกินหรือระบายผิดใช้ยางลบค่ะ ไปลบส่วนที่เกินออก เสร็จแล้วกดถัดไปค่ะ ถ้าพอใจแล้วก็กดบันทึกเลยค่ะ กดจัดเก็บรูปภาพที่เครื่องหมายลูกศรตรงนี้จ้า รูปนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราแล้วค่ะ หรือน้องๆจะไม่ใช้แอป PicsArt ก็ได้นะคะ พี่แนะนำให้ใช้ในเว็บ remove.bg ก็ได้ค่ะ เข้ามาใน Google นะคะ เรา search หาคำว่า remove.bg ค่ะ กดอัปโหลดรูปภาพที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ เลือกรูปภาพของเรา ระบบก็จะทำการตัดพื้นหลังให้เราเลยค่ะ ส่วนตัวพี่ดาวคิดว่าเว็บ remove.bg สามารถตัดพื้นหลังได้เนียนกว่าแอป PicsArt นะคะ ก็แล้วแต่น้องๆเลือกใช้งานได้ตามใจชอบเลยจ้า กดดาวน์โหลดรูปภาพที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ รูปภาพจะถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราจ้า หรือว่าน้องๆคนไหนอยากจะใช้รูปภาพเป็นรูปภาพตัวการ์ตูนหรือรูปภาพศิลปินดารานะคะ น้องๆสามารถหาได้จากในแอป PicsArt เลยค่ะ เป็นสติกเกอร์จ้า เข้ามาในแอป PicsArt นะคะ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดค่ะ ภาพพื้นหลังสีนะคะ เลือกอันที่เป็นตารางตารางอันนี้ค่ะ แล้วกดเครื่องมือสติกเกอร์ค่ะ น้องๆสามารถค้นหาสติกเกอร์ที่น้องๆต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะลองค้นหาคำว่าเนซึโกะค่ะ นี่จ้าก็จะเจอกับสติกเกอร์เนซึโกะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วน้องๆก็กดบันทึกรูปภาพที่เครื่องหมายตรงนี้เลยค่ะ น้องๆก็จะได้สติกเกอร์เนซึโกะที่ไม่มีพื้นหลังเลยนะคะ แบบนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับขั้นตอนเตรียมรูปภาพ 9 รูปภาพของเรานะคะ ที่ไม่มีพื้นหลังไม่ว่าน้องจะใช้เป็นรูปภาพตัวเอง หรือว่ารูปภาพสติกเกอร์ตัวการ์ตูนศิลปินดารานะคะ น้องๆก็เตรียมไว้ 9 รูปภาพแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะนำรูปภาพ 9 รูปภาพนี้ไปทำเงากันในแอป ibisPaint ค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดแอป ibisPaint นะคะ เข้ามาใน Play Store ค่ะ แล้ว search คำว่า IP ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้น ibisPaint ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วกดดาวน์โหลดนะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดเลยค่ะ เข้ามาในแอป ibisPaint ครั้งแรกก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ กดเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วกดที่แกลเลอรี่ของฉันค่ะ กดบวกตรงนี้จ้า เลือกหน้ากระดาษของเราเป็น 9:16 ค่ะ การใช้งานครั้งแรกก็จะชอบมีพวกคำแนะนำขึ้นมานะคะ แล้วก็กดโอเคโอเคไปเลยค่ะ แล้วให้น้องกดที่เครื่องมือสี่เหลี่ยมเลข1ตรงนี้จ้า แล้วกดที่กล้องตรงนี้ค่ะ เข้ามาเลือกรูปภาพที่เราตัดพื้นหลังออกไปแล้วนะคะ ถ้าน้องๆหาตรงนี้ไม่เจอให้น้องกดที่เครื่องมือขีดขีด3ขีดด้านบนค่ะ แล้วเลือกที่แกลเลอรี่ค่ะ เข้าไปดูนะคะว่ารูปภาพที่น้องๆตัดพื้นหลังอยู่ในแกลเลอรี่ไหนของพี่อยู่ในแกลเลอรี่ดาวน์โหลดค่ะ ก็จะเลือกรูปภาพที่ตัดพื้นหลังออกมาแล้วจ้ะเป็นรูปภาพนี้ กดถูกต้องค่ะ แล้วกดอนุญาตนะคะ ให้แอป ibisPaint เข้าถึงแกลเลอรี่ของเราค่ะ แล้วกดถูกต้องตรงนี้ค่ะ แอปก็จะมีคำถามมาถามเราอีกแล้วนะคะ ว่าต้องการเปิดใช้งานการแยกลายเส้นภาพวาดไหมให้เรากดยกเลิกนะคะ ส่วนพวกคำแนะนำปุ่มกดก็ให้เรากดโอเคไปค่ะ ถึงตรงนี้ให้น้องๆกดบวกค่ะ มันจะขึ้น layer เพิ่มมาตรงนี้นะคะ และให้น้องกดเครื่องมือการตัดออกค่ะ เสร็จแล้วให้น้องเลือกสีเงาเลยค่ะ ที่สี่เหลี่ยมสีตรงนี้ค่ะ น้องๆก็เลือกสีเงาให้มันเป็นโทนเข้มนะคะ เงาของเราจะเป็นสีเข้มค่ะ นี่นะคะ พี่ก็จะเลือกชมพูค่ะ แต่เป็นชมพูเข้มนะคะ เลือกเสร็จแล้วกดแตะหน้าจอที่เป็นพื้นที่ว่างค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วค่ะ ระบายไปที่รูปของเราเลยค่ะ มันก็จะเป็นสีเงาของเราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นมันเล็กเกินไปนะคะ น้องๆสามารถกดที่วงกลมตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มขนาดความหนานะคะ ให้สุดไปเลยค่ะ แล้วกดแตะพื้นที่ว่างแล้วก็มาระบายตัวเราค่ะ มันจะใหญ่ขึ้นนะคะสำหรับลายเส้นก็จะได้เงาของเราแบบนี้เลยจ้า กดบันทึกรูปภาพที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วเลือกบันทึกแบบ PNG พื้นหลังโปร่งใสนะคะ รูปภาพก็ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาที่เราจะทำต่อเนี่ย ก็ให้น้องกดกลับตรงนี้เลยค่ะ กดกลับกลับกลับจนมันไม่มีรูปภาพเราแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ กดที่สี่เหลี่ยมเลข1ตรงนี้จ้าแล้วกดที่กล้องนะคะ เลือกรูปภาพของเราออกมาค่ะ กดขีด3ขีด กดแกลเลอรี่นะคะ แล้วก็ไปหาแกลเลอรี่รูปภาพของเราที่มีรูปภาพที่เอาพื้นหลังออกแล้วนะคะ กดถูกต้อง เสร็จแล้วให้เรากดบวกตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่การตัดออกจ้า แล้วเราก็มาเลือกสีกันนะคะ ที่สี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ พี่จะใช้เป็นสีเดิมนะคะ ก็กดแตะหน้าจอก่อนค่ะ แล้วก็ใช้นิ้วนะคะ ไประบายสีเลยค่ะได้เงาแล้วกดจัดเก็บรูปภาพที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ กดบันทึกเป็น PNG โปร่งใสจ้า นี่แหละค่ะการทำเงา น้องๆก็ทำเงาแบบนี้ให้ครบทั้ง 9 รูปภาพเลยนะคะ โดยจะแบ่งคู่ค่ะ เป็นรูปภาพที่มีสีเหมือนกัน 2 รูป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 แบบนี้ค่ะ แล้วก็รูปภาพที่มีรูปภาพเดียวเป็นสีเดียวแบบนี้นะคะ เราจะใช้พื้นหลังที่มีสีทั้งหมด 5 รูปภาพค่ะ ก็คือสีชมพูอ่อน สีฟ้าอ่อน สีเขียวอ่อน สีม่วงอ่อน แล้วก็สีเหลืองอ่อนค่ะ น้องๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ให้มันค่อนข้างที่จะสัมพันธ์กันค่ะ ระหว่างเงากับสีพื้นหลังนะคะ อย่างนี้พี่ใช้สีชมพูอ่อน เงาก็จะเป็นสีชมพูเข้มแบบนี้ค่ะ เราก็จะทำพื้นหลังสีแบบนี้กันในแอป ibisPaint ค่ะ กลับมาที่แอป ibisPaint ค่ะอยู่หน้านี้ก็ให้น้องกดกลับที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ แล้วกดกลับมาที่หน้าแกลเลอรี่ของเรานะคะ กดกลับอีกครั้งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ให้น้องกดบวกเพื่อสร้างงานใหม่นะคะ เลือกอัตราส่วนหน้าจอเป็น 9:16 ค่ะกดที่เครื่องมือดินสอตรงนี้ค่ะ แล้วเปลี่ยนดินสอเป็นถังสีค่ะ นี่เลือกถังสีเลยค่ะ แล้วเราก็กดเลือกสีนะคะ พี่ก็จะเลือกสีเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ น้องๆก็เอาสีที่วงกลมด้านนอกนะคะ มาไว้ที่สีชมพูค่ะ แล้วก็เอาสีด้านในนะคะ ไปไว้ที่โทนสีขาวค่ะ มันก็จะได้เป็นสีชมพูอ่อนแบบนี้จ้ะ กดแตะพื้นที่ว่างนะคะ แล้วก็กดแตะที่หน้าจอเลยค่ะ ถังสีก็จะระบายสีพื้นของเราเป็นสีชมพูอ่อนเลยค่ะ กดจัดเก็บรูปภาพที่ลูกศรตรงนี้ค่ะ กดบันทึกเป็น PNG ปกตินะคะ PNG เฉยๆค่ะ ทำพื้นหลังสีถัดไปน้องๆก็เลือกที่สีเลยค่ะ เลือกสีที่ต้องการนะคะ กดแตะหน้าจอแล้วก็แตะหน้าจอที่กระดาษนะคะ นี่จ้ะก็ได้สีถัดไป ก็กดจัดเก็บรูปภาพที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ กดจัดเก็บเป็น PNG ค่ะน้องๆก็ทำพื้นหลังให้ครบทั้ง 5 สีเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้พื้นหลังได้เงา แล้วก็ได้ตัวเราที่ไม่มีพื้นหลังแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยจ้าเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วเราไปตัดคลิปกันในแอป CapCut เลยค่ะ เข้ามาในแอป CapCut กดบวกค่ะ แล้วเลือกไปที่หมวดหมู่รูปภาพเลยนะคะ ให้น้องๆไปเลือกพื้นหลังสีมาเลยค่ะ ทั้ง 5 สีของเราจ้านี่จ้าของพี่ก็จะเป็นสีชมพูฟ้าเขียวม่วงเหลืองนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะทำการใส่เสียงเพลงกันค่ะ เพลงที่ใช้นะคะ ก็เป็นเพลงที่อยู่ใน TikTok ค่ะ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์คลิปเพลงนี้นะคะ เอาไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ น้องๆกดค้างที่คลิปของพี่แล้วกดบันทึกได้เลยนะคะ คลิปเสียงเพลงนี้ก็ถูกจัดเก็บไว้ในเครื่องของน้องค่ะ กลับมาที่แอป CapCut จ้ะ แล้วกดที่เพิ่มการสร้างเสียงค่ะ กดแยกออกแล้ว เลือกคลิปวิดีโอที่น้องๆบันทึกมาเลยค่ะ คลิปพี่อันนี้จ้ากดที่ปุ่มสีฟ้านำเข้าเฉพาะเสียงวิดีโอเท่านั้น น้องๆก็จะได้เสียงเพลงจากคลิปพี่นะคะ เป็นแถบเสียงอยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้น้องกดที่รูปภาพสีรูปแรกค่ะ แล้วเลื่อนความยาวของรูปภาพให้เป็น 1.9 นะคะ ตอนนี้ความยาวของรูปภาพจะอยู่ที่ 3.0 ค่ะ ตัวเลขตรงนี้ ให้น้องเลื่อนแถบด้านข้างของรูปภาพนะคะ ลดลงมาให้เหลือ 1.9 ค่ะ รูปภาพรูปที่ 2 นะคะ มีความยาว 1.8 ค่ะ ลดลงมาให้เหลือ 1.8 รูปภาพรูปที่ 3 นะคะ
มี
ความยาว 1.9 วินาทีค่ะ รูปภาพรูปที่ 4 2.0 ค่ะ และรูปภาพรูปสุดท้ายก็ยาวไปจนจบเพลงเลยค่ะ ประมาณ 2.8 วินาทีจ้า เสร็จเรียบร้อย ส่วนสัญลักษณ์ CapCut น้องๆ กดที่คลิป CapCut แล้วกดลบทิ้งที่ถังขยะได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะมาทำสัญลักษณ์ให้กับเสียงเพลงค่ะ เราจะได้เอารูปภาพเข้ามาตัดให้ตรงกับจังหวะนะคะ วิธีทำสัญลักษณ์ก็คือให้น้องกดที่แถบเสียงเพลงนะคะ แล้วกดที่จับคู่การตัดค่ะ เราจะทำการกดปุ่มที่ปุ่มเพิ่ม beat ตรงนี้นะคะ ให้น้องกดตามจังหวะเพลงนะคะ เหมือนการเคาะโต๊ะอะค่ะ น้องๆก็กดที่ปุ่มเพิ่ม beat ไว้ก่อนนะคะ ปุ่มแรกตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่เล่นนะคะ แล้วเราก็เคาะตามจังหวะเพลงเลยค่ะ แบบในคลิปพี่เลยจ้า นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยมันก็จะตึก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 แบบที่พี่บอกในตอนต้นคลิปนะคะ เดี๋ยวลองเล่นดูอีกครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ กดถูกต้อง น้องๆก็จะเห็นจุดสีเหลืองที่แถบเสียงนะคะ แบบนี้ค่ะ จุดสีเหลืองอันนี้จ้า เราจะมาเริ่มใส่รูปภาพกันแล้วนะคะ กลับมาที่ต้นคลิปค่ะ แล้วกดที่เครื่องมือ Overlay เข้าไปเลือกรูปภาพเงาของเราออกมาก่อนค่ะ พี่ก็จะเริ่มด้วยเงาสีชมพูเข้มนะคะ เพราะว่าพื้นหลังอันนี้ของพี่เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ความยาวของรูปภาพสีชมพูเข้มอันนี้ก็จะจบพร้อมกับพื้นหลังสีชมพูอ่อนค่ะ เอาเส้นหัวอ่านมาไว้ตรงสุดพื้นหลังสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วกดเงานะคะ
ที่
แล้วกดที่แยกที่หัวอ่านค่ะ ลบที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะให้มันจบพร้อมกันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ปรับขนาดรูปภาพนะคะ เอาไปวางไว้ในตำแหน่งที่ต้องการเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาสร้างภาพการเคลื่อนไหวให้กับรูปภาพเงาค่ะ พี่จะใช้ภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้านะคะ เข้าแบบสวิงล่างซ้ายค่ะ เรื่องภาพการเคลื่อนไหวพี่ไม่อยากให้น้องๆมาซีเรียสหรือว่าทำตามพี่นะคะ น้องๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบของน้องเลยค่ะ ว่าน้องจะใช้ภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าหรือแบบ combo หรือแบบไหนก็ได้นะคะ ส่วนแถบระยะเวลาตรงนี้น้องๆพยายามปรับให้มันตรงกับจุดถัดไปนะคะ เห็นไหมคะ จุดสีเหลืองจุดถัดไป เราปรับให้แถบสีฟ้าๆตรงนี้ค่ะ มันเท่ากับจุดถัดไปนะคะ ไม่ต้องเท่าไปก็ได้นะคะ เอาแค่แบบใกล้ๆเคียงค่ะ นี่จ้ะพี่ก็ปรับแถบสีฟ้าตรงนี้นะคะ ให้เท่ากับจุดสีเหลืองจุดถัดไปแล้วกดถูกต้องค่ะ ก็จะได้รูปภาพที่เด้งเข้ามาแบบนี้จ้า เสร็จรูปภาพเงาแล้วต่อไปเราก็จะมาใส่รูปภาพตัวเราค่ะ ซึ่งให้น้องๆนะคะ เอาเส้นหัวอ่านมาไว้ที่จุดถัดไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้เมื่อกี้มันเป็นจุดแรกใช่ไหมคะของรูปภาพรูปเงา แล้วเราก็เลื่อนมาที่จุดถัดไปค่ะ เป็นจุดนี้นะคะ
จุดสีเหลืองๆเล็กๆ จุดแถบเสียงที่เราทำสัญลักษณ์ไว้ค่ะ
เราก็กดที่เครื่องมือ Overlay ค่ะ เข้าไปเอารูปภาพตัวเราที่ไม่มีพื้นหลัง ซึ่งเป็นรูปภาพของเงาอันนี้นะคะ นี่จ้ะก็จะเป็นรูปภาพนี้ค่ะ
ปรับตำแหน่งรูปภาพเอาไปไว้บนเงาค่ะ ไม่ต้องวางให้พอดีเงาก็ได้นะคะ เอาให้เหลื่อมๆกันให้เห็นเงาด้วยค่ะ แบบนี้ แล้วไปที่เครื่องมือภาพการเคลื่อนไหวค่ะ เลือกเข้าค่ะ พี่จะใช้เป็นสวิงบนขวานะคะ อย่างที่บอกน้องไม่ต้องทำตามพี่เป๊ะเลยก็ได้นะคะ เรื่องของภาพการเคลื่อนไหวน้องๆเลือกได้ตามใจชอบเลยค่ะ ก็จะได้เงาที่เด้งเข้ามา แล้วก็ตัวเราเด้งเข้ามาแบบนี้ค่ะ ไปทำกันต่อจ้ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเหลืองของรูปล่าสุดของพี่นะคะ รูปล่าสุดก็คือรูปตัวพี่นะคะ ที่เป็นถือพัดอันนี้ค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปที่จุดเหลืองจุดถัดไปค่ะ ก็จะเป็นตรงนี้จ้ะ กดเข้าไปที่เครื่องมือเพิ่ม overlay ค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกรูปเงารูปถัดไปค่ะ ก็จะเป็นเงาอันนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ วางตำแหน่งรูปภาพตามใจชอบ แล้วกดเครื่องมือภาพการเคลื่อนไหว เลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้า พี่จะใช้เป็นสวิงล่างขวานะคะ ได้รูปเงาเข้ามาแล้ว เราก็มาที่จุดเหลืองจุดถัดไปค่ะ แล้วกด overlay เข้าไปเลือกรูปภาพตัวเราออกมาค่ะ
ไปที่เครื่องมือภาพการเคลื่อนไหวพี่จะใช้เข้าค่ะ แล้วก็เลือกสวิงบนซ้ายนะคะ วางรูปภาพตัวเราไว้บนเงาแบบนี้เสร็จเรียบร้อยจ้ะเงา2รูปตัวเรา2รูปแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องตัดให้ทุกรูปนะคะ จบพร้อมกับรูปภาพพื้นหลังสีชมพูอ่อนอันนี้จ้ะกดเข้าไปที่รูปภาพแต่ละรูปนะคะ กดแบ่งแยกลบด้านขวามือที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะค่ะทำแบบนี้ทุกรูปเลยนะคะ ให้จบเท่ากับพื้นหลังสีชมพูอ่อนอันนี้จ้าเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับรูปภาพชุดแรกพื้นหลังสีชมพูอ่อน เดี๋ยวลองเล่นดูค่ะ ถ้าน้องๆลองกดเล่นดูแล้วมันกระตุกแบบนี้น้องๆไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นทุกคนเป็นทุกเครื่องค่ะ เพราะว่าเราใส่รูปภาพเข้าไปค่อนข้างที่จะหลายรูปภาพนะคะ ให้น้องๆกดกลับมาที่หน้าแรกแบบนี้ค่ะ แล้วกดเข้าไปใหม่นะคะ แล้วลองเล่นดูอีกครั้งค่ะ นี่แหละค่ะ มันก็จะสามารถดูได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำไปเรื่อยๆ มันยังดูไม่ได้อีกนะคะ หรือว่าทำแบบเมื่อกี้นี้แล้วที่กดกลับไปแล้วกดเข้ามาก็ยังดูไม่ได้อีก ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เวลาที่เราบันทึกคลิปออกไปเนี่ย มันจะสามารถเล่นได้ปกติค่ะ โอเคค่ะ ไปทำรูปภาพชุดต่อไป พื้นหลังสีฟ้าอันนี้ค่ะ เราก็มาเริ่มที่จุดเริ่มต้นของพื้นหลังสีฟ้านะคะ แล้วกดที่เครื่องมือ overlay ไปเอาเงาออกมาก่อนจ้า เงาอันแรกที่พี่ใช้ก็จะเป็นสีฟ้าเข้มค่ะ สีน้ำเงินอันนี้จ้าเราก็ตัดความยาวของรูปภาพอันนี้นะคะ ให้เท่ากับพื้นหลังสีฟ้าค่ะ กดที่คลิป กดที่แบ่งแยก ลบที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะ แล้วเราก็มาใส่ภาพการเคลื่อนไหวให้กับเงาอันนี้ค่ะ เข้าไปที่ภาพการเคลื่อนไหว พี่จะใช้เข้านะคะ เข้าล็อก3อันนี้จ้า แล้วเราก็เอาเส้นหัวอ่านมาไว้ที่จุดเสียงจุดที่2นะคะ อันนี้นับ1 อันนี้2ค่ะ ต่อจากอันแรกก็จะเป็นจุดนี้ค่ะ กดที่เพิ่ม overlay ค่ะ แล้วเข้าไปเอารูปภาพตัวเราออกมาจ้า เอาตัวเราไปวางไว้บนเงาค่ะ แล้วไปที่ภาพการเคลื่อนไหว เลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าเข้าล็อก3ค่ะ แล้วเราก็มาที่จุดสีเหลืองจุดถัดไปค่ะ ก็จะเป็นจุดนี้นะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปภาพเงาออกมาค่ะ ก็จะเป็นเงาอันนี้จ้า ก็ไปวางไว้ตำแหน่งที่ต้องการนะคะ แล้วไปที่ภาพการเคลื่อนไหว เลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าเข้าล็อก3ค่ะ ต่อไปเราก็เอาเส้นหัวอ่านนะคะ ไปไว้ที่จุดถัดไปค่ะ แล้วก็ไปเอารูปภาพตัวเราออกมาจ้า เลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าเข้าล็อก3เหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ทำให้ทุกรูปภาพนะคะ จบพร้อมกับพื้นหลังสีฟ้าอ่อนอันนี้ค่ะ กดเข้าไปที่รูปภาพกดแบ่งแยก ลบที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะค่ะทำให้ครบทุกรูปภาพให้จบพร้อมกับพื้นหลังสีฟ้าอ่อนแบบนี้จ้ะก็จะได้คลิปแบบนี้ค่ะ โอเคจ้า ต่อไปก็มาทำสีเขียวอ่อนนะคะ รูปภาพชุดต่อไป ก็ทุกอย่างทำเหมือนเดิมเลยค่ะน้องๆ กดเพิ่ม overlay นะคะ แล้วเข้าไปเอารูปภาพเงาออกมาก่อนค่ะ เอาเงาไปวางไว้ในตำแหน่งที่ต้องการนะคะ แล้วไปที่ภาพการเคลื่อนไหว พี่จะใช้ภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้านะคะ เข้าแบบสวิงล่างขวาค่ะ แล้วเราก็ไปที่จุดเสียงจุดถัดไปค่ะ ก็จะเป็นจุดนี้นะคะ ไปที่เครื่องมือ overlay เข้าไปเพิ่มรูปภาพของเราออกมาเลยค่ะ ได้รูปภาพออกมาแล้วก็เอาภาพของเราไปวางไว้บนเงาเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่ภาพการเคลื่อนไหว พี่จะเลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าสวิงบนขวาค่ะ แล้วก็มาที่จุดเหลืองจุดถัดไปค่ะ กดเพิ่ม overlay เข้าไปเอารูปเงาออกมาจ้า เอาเงาไปวางไว้ตรงที่เราต้องการ กดภาพการเคลื่อนไหว เลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าสวิงบนขวาค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลื่อนไปที่จุดเหลืองจุดถัดไป กดเพิ่ม overlay ไปเอารูปภาพตัวเราออกมาวางไว้บนเงาค่ะ แล้วเลือกภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าสวิงล่างซ้ายจ้า ทำครบทั้ง 4 รูปเงา 2 ตัวเรา 2 แบบนี้แล้วเราก็ตัดรูปภาพทุกรูปนะคะ ให้เท่ากับภาพพื้นหลังของเราค่ะ ของพี่จะเป็นภาพพื้นหลังสีเขียวอ่อนอันนี้นะคะ เราก็ตัดให้เท่ากันทุกรูปค่ะ กดที่รูปแล้วกดที่แบ่งแยกลบที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะ แล้วก็ไปทำรูปภาพเซตถัดไปค่ะ ของพี่ก็จะเป็นพื้นหลังสีม่วงอ่อนนะคะ อันนี้กดเพิ่ม overlay เลยค่ะ แล้วเข้าไปเอารูปภาพเงานะคะ ของพี่ก็จะเป็นเงาม่วงเข้มค่ะ เรื่องของสีนี้น้องๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่ใจชอบเลยค่ะ ได้เงาออกมาแล้วเราก็ไปวางตรงที่เราต้องการนะคะ แล้วไปที่ภาพการเคลื่อนไหวค่ะ พี่จะใช้เข้าแบบล็อกแนวตั้งค่ะ แล้วก็ไปที่จุดเหลืองจุดถัดไปค่ะ เข้าไปเอารูปภาพตัวเราออกมา เสร็จแล้วก็เอาไปวางไว้บนเงาค่ะ แล้วเข้าไปที่ภาพการเคลื่อนไหว พี่ก็ใช้ภาพการเคลื่อนไหวเข้าล็อกแนวตั้งเหมือนเดิมจ้า ไปที่จุดเหลืองจุดถัดไปเข้าไปเอารูปเงาออกมา แล้วก็ใส่ภาพการเคลื่อนไหวล็อกแนวตั้งค่ะ ไปที่จุดเหลืองจุดถัดไปเข้าไปเอารูปภาพตัวเราออกมาวางไว้บนเงาค่ะ ใส่ภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าเข้าล็อกแนวตั้งค่ะ เสร็จทั้งหมด 4 รูปเงา 2 รูปตัวเรา 2 รูปแล้วก็ตัดให้ทุกรูปนะคะ จบพร้อมกับพื้นหลังสีม่วงอ่อนค่ะ กดที่รูปกดที่แบ่งแยก ลบที่เกินออกทิ้งที่ถังขยะ มาถึงพื้นหลังอันสุดท้ายแล้วค่ะทุกคน เราก็กดเข้าไปที่ overlay นะคะ แล้วเข้าไปเลือกรูปภาพเงาออกมาค่ะ ของพี่ก็จะเป็นสีส้มอันนี้จ้า ปรับวางตำแหน่งตามใจชอบนะคะ แล้วพี่ก็เข้าไปที่ภาพการเคลื่อนไหวค่ะ พี่จะใช้ภาพการเคลื่อนไหวแบบคอมโบนะคะ กระเด้ง2ค่ะ มันก็จะออกมาแบบนี้จ้า สำหรับรูปภาพรูปสุดท้ายน้องๆไม่ต้องใส่ที่จุดเหลืองจุดถัดไปก็ได้นะคะ พี่จะใส่ประมาณตรงกลางๆของพื้นหลังเหลืองอ่อนค่ะ อันนี้เข้าไปที่ Overlay นะคะ แล้วก็ไปเอารูปภาพรูปสุดท้ายตัวเราออกมาเลยจ้า พี่จะใช้ภาพการเคลื่อนไหวแบบเข้าเข้าแบบที่ปัดน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวลองเล่นดูค่ะ โอเคค่ะ การตัดคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนค่อยๆทำไปนะคะ รับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เราจะมาตกแต่งกันด้วยสติกเกอร์ค่ะ เข้าไปที่สติกเกอร์ตรงนี้ค่ะ พี่จะใช้สติกเกอร์ที่หมวดหมู่เพนะคะ ในนี้ก็จะมีหัวใจต่างๆ ให้เราเลือกใช้ค่ะ น้องๆสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์เสร็จหมดแล้วก็จะได้คลิปแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ กดบันทึกคลิปที่เครื่องหมายตรงนี้ค่ะ แล้วกดส่งออก น้องๆก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ได้ใน TikTok เลยนะคะ รับรองว่าได้ใจเยอะแน่นอนค่ะ สู้ๆนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย